สวัสดีครับเพื่อนๆมาแล้วนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมวันนี้ฮะทามิย่าประจำวันศุกร์นะครับ episode ที่389นะครับตอบคำถามผู้ชมนะครับผู้ชมถามว่าเครื่องวัดถ่านเนี่ยจำเป็นแค่ไหนนะครับแล้วก็ทำเองได้หรือเปล่าและถ้าซื้อมาทำเองเนี่ยติดรางถ่านไว้ข้างบนนะครับจะทำได้ไหมนะครับไฮไลท์ของเรานะครับนี่ครับนี่คือ เครื่องวัดถ่านนะครับที่ผมติดรางถ่านข้างบนเองนะครับอันนี้คือแบบทำเองนะครับอันนี้แบบซื้อนะครับแต่อันนี้ได้จากสปอนเซอร์มานานแล้วแต่จะเคยแกะให้ดูแล้วแหละแต่ว่าคือเคยเอามาให้ดูแล้วแหละแต่ไม่เคยแกะให้ดูข้างในนะครับคิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ย จะตอบคำถามนะครับคุณผมใช้ชื่อว่าคุณลักษณ์แล้วกันผมไม่แน่ใจว่าอยากจะให้เอ่ยชื่อหรือเปล่านะครับสวัสดีทุกท่านใครมาแล้วทักทายได้สวัสดีคุณชัยเจริญนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ Q&A ตอบคำถามผู้ชมเครื่องวัดถ่านจำเป็นแค่ไหนทำเองได้หรือเปล่าแล้วก็แกะให้ดูด้วยนะครับสำหรับรถแข่งทามิย่ามินิ4wd ประจำปี 2023 นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว intro มา
JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีทุกท่านนะครับฝากปรบมือให้จุ๊กกุ่ยและน้องแมวด้วยสวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับครับใครมาแล้วทักทายได้นะครับสวัสดีคุณชัยเจริญอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีคุณเชนนะครับ คุณเชนนะครับวันที่27 พฤษภาคม 66 นี้นะครับมีแข่งที่ทามิย่าพรีเมียมคลับนะครับที่อโศกนะครับก็ติดต่อคนนี้ได้ครับเนี่ยคุณเชนไรนะครับลอง search ดูใน Facebook นะครับ search คำว่าทามิย่าพรีเมียมคลับนะครับลอง search ดูมีแข่งวันที่27 พฤษภาผมติดงานพอดี <laughs> ขออภัยด้วยอาจารย์เป้สวัสดีครับอาจารย์เป้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ชิวๆครับอาจารย์เป้คือชิวของผมมันก็ไม่ได้หมายความว่าชิวสบายใจอะไรขนาดนั้นนะพอดีว่า มันมีที่มาที่ไปนิดนึงครับต้องขอย้อนก่อนนะครับไม่รู้ล่ะนะครับว่าอยากออกสื่อหรือเปล่าแต่ผมกดขึ้นจอแล้วล่ะนะครับนี่ฮะคุณลักษณ์นะครับถามมาว่าซื้อไอ้เครื่องวัดถ่านแบบนี้มาเนี่ย จะทำเองได้หรือเปล่าซึ่งทำให้เป็นแบบ ตัวนี้ครับนี่ทำให้เป็นแบบตัวนี้คือแบบว่าเอารางถ่านมาใส่เพื่อจะได้วัดถ่านง่ายๆคือไอ้ตัวนี้เนี่ย คุณลักษณ์เขาจะเอามาใช้วัดถ่านทามิย่านะครับถามว่าทำไมต้องวัดถ่านใช่ไหมครับ คุณชัยเจริญบอกว่าฝากงานด้วยที่แฟชั่นนะครับมาเล่นกันเยอะๆรุ่น B Max J ครับ มีโควต้าด้วยวันไหนครับช่วยบอกเลยฮะคุณเชนบอกอาจารย์เป้ว่างวันไหน ว่างไหม นะครับคุณเอ็นทีสวัสดียินดีต้อนรับฮะ ใครอยากฝากงานแข่งฝากได้เลยครับบอกได้เลยเดี๋ยวผมกดขึ้นจอให้นะครับ ก็ เนี่ยครับตามที่คุณลักษณ์เขาถามมานะครับถามว่า เอางี้ก่อนจะตอบคำถามคุณลักษณ์นะผมขอย้อนความก่อนว่า ทำไมเราต้องวัดถ่านใช่ไหมครับทำไมเราต้องวัดถ่าน นะครับวันนี้เลยเอาเครื่องชาร์จถ่านมาให้ดูด้วยแต่ว่าไม่ได้เปิดให้ดูนะคือ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเอาเป็นว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้เครื่องไหนชาร์จก็ตามนะฮะอันนี้รุ่นเก่าหน่อย NC 2500นะครับหรือจะเป็นรุ่นเล็กNC 1500นะครับซึ่งความแตกต่างมันก็คือไอ้นั่นมันระบุ ละเอียดได้ไอ้นี่มันชาร์จไม่ค่อยละเอียดนะครับซึ่งก็แล้วแต่รุ่นอันนี้เราต้องศึกษากันเองแล้วแต่รุ่นนะครับไว้ค่อย ตอนอื่นนะครับอาจารย์เป้บอกว่าเรื่องนี้ยาวนะครับผมเดี๋ยวจะทำสั้นๆเฉพาะถามว่าทำไมต้องวัดถ่านก่อน นะครับอาจารย์เป้ถามว่าช่วงนี้ผมจะค่อนข้างยุ่งยุ่งทุกวันอาทิตย์ ของคุณเชนแข่งวันเสาร์มีโควต้าเหมือนกันนะครับวันเสาร์ที่27พฤษภาใช่ไหมครับ ของคุณชัยเจริญแข่งวันอาทิตย์โอ้วันอาทิตย์นี้ มะรืนนี้ใช่ไหมครับของคุณชัยเจริญแข่งมะรืนนี้พอดีว่า วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยผมติดงานแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันเตรียมงานมาเลิกเร็วก็เลยมีโอกาสได้ไลฟ์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบถ่านเตรียมมาก่อนแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยครับก็ ถ้าอุ้ยดับ <laughs> นะครับถ้าถ่านชาร์จเนี่ยเต็มใช่ไหมมันจะขึ้นว่าเต็มเท่าไหร่ใช่ไหมสมมติว่า 1,500 เต็มใช่ไหมครับสมมติว่าเต็มแล้วอ่ะเรารู้แล้วว่าถ่านก้อนนี้ 1.5 โวลต์ใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บเราเอาไปวิ่งมารอบหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้เราไม่รู้ว่าถ่านเหลือเท่าไหร่เราต้องมาเสียบชาร์จใหม่อย่างนี้เหรอถ้าเรามาเสียบชาร์จใหม่นะครับบางทีถ่านมันอาจจะแบบ เสื่อมไว นะครับหรือว่าบางทีเราไม่ได้อยากชาร์จไงเราอยากแค่ดูว่าถ่านมันเหลือความแรงแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องชาร์จนะครับเราใช้เครื่องวัดเอาง่ายกว่าเพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูสมมุติว่าเราชาร์จอยู่เต็ม4ก้อนสมมติว่าเครื่องชาร์จเราชาร์จอยู่ชาร์จเต็มแล้วเราอยากจะแค่วัดถ่านเราอยากรู้ว่าเราวิ่งไปแล้วเนี่ย ถ่านมันเหลือแรงพอที่เราจะวิ่งต่อได้ไหมนะครับซึ่งก่อนเราจะรู้ใช่ไหมว่าถ่านวัดได้เท่าไหร่แล้วเราจะวิ่งต่อได้ไหมมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับนี้เราแค่เอาเรื่องเครื่องมือก่อนนะครับเอาเรื่องเครื่องมือก่อนเทคนิคการใช้โอ้โห คุยได้อีก Live หนึ่งเลยครับเรื่องนั้นอาจจะต้องรบกวนอาจารย์เป้ด้วยแต่วันนี้เอาเครื่องมือก่อนนะครับก็ หลายคนก็สงสัยว่า เครื่องชาร์จถ่านผมไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นอีกเรื่องนึงไปเลยนะครับมันยาวมากนะครับเอาเฉพาะเครื่องวัดถ่านก่อนนะครับเพื่อนๆเวลาซื้อเครื่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นอย่างคุณลักษ์เนี่ยเขาซื้อแบบนี้มาใช่ไหมครับเวลาซื้อมาเนี่ยก็จะได้ตัวแบบนี้นะครับไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามหน้าตาจะคล้ายๆอย่างนี้แล้วแนะนำถ้าซื้อก็ให้ซื้อแบบนี้ครับเพราะมันถูกดีใช่ไหมครับมันก็จะมีไอเนี่ย เข็ม สีดำกับสีแดงใช่ไหมครับสีแดงเสียบรูกลางสีดำเสียบรูล่างแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยของผมก็ได้แบบเข็มมานะแต่ว่าผมหักทิ้งไปแล้วนะครับเอานี้มาใช้แทนนะครับปกติที่เขามาเนี่ยเขาจะเป็นรูล่างใช่ไหมครับรูล่างแล้วก็แดงรูกลางนะครับนี่ นะครับเวลาวัดถ่านใช่ไหมครับเนี่ยครับถ่านเวลาเราไปแข่งแล้วใช่ไหมก็ต้องมานั่งแปะนี่ใช้แล้ววันที่5เดือน3 66อันนี้สมมุตินะครับสมมุติใช้แล้ววันที่5เดือน3 66แต่เราไม่รู้ว่าถ่านเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมครับถ่านวิ่งซ้ำได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าถ่านไหนแรงถ่านไหนอ่อนสลับที่กันเรียบร้อยตายเลยเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่าถ่านก้อนไหนแรงเท่าไหร่แล้วถ้าเป็นถ่านอัลคาไลน์ก็ไม่ควรจะไปชาร์จนะครับอย่าเอาถ่านอัลคาไลน์ไปชาร์จ นะครับเพราะว่าบางที ชาร์จครั้งแรกอาจจะไม่เป็นไรหรอกครั้งต่อๆไปนะครับมันอาจจะแบบ สารเคมีข้างในมันไหลออกมาพวกอัลคาไลน์ที่อยู่ข้างในครับมันจะกัดไอ้พวกแผงวงจรนะครับบางทีถ้าใครแพ้เนี่ยโดนมือก็อาจจะแบบ แสบคันหรืออาจจะมีหนังหลุดบ้างนะครับไม่แนะนำให้เอาถ่านอัลคาไลน์ไปชาร์จไม่ควรทำนะครับอย่าเอาถ่านอัลคาไลน์ไปชาร์จนะครับเครื่องชาร์จไว้ชาร์จกับถ่านชาร์จครับผม เรามาถึงเวลาสมมุติว่าเราซื้อเครื่องไอ้นี่มานะครับเรายังไม่มีไอ้นี่นะยังไม่ได้ทำรางนะเราอยากรู้ว่าวัดยังไงใช่ไหมครับเราบิดมาบิดข้างไหนวะข้างนี้มั้ง นะครับอันนี้จะเป็นค่าทศนิยมนะครับยิ่งบิดเยอะทศนิยมยิ่งเยอะนะครับนี่ นะครับวิธีการใช้นะฮะผมจำไม่ได้เลยเว้ยผมไม่ได้ใช้นานนะครับ ไอ้นี่เนี่ยมันฟ้องว่าถ่านมันใกล้หมดนะครับพอดีว่าข้างในเนี่ยผม เปิดไว้รอแล้วเปิดให้รอให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ นะครับข้างในเนี่ยมันจะมีถ่าน9โวลต์ ก้อนสี่เหลี่ยมอันนี้ครับตัวนี้เนี่ยเอาไว้ ให้แผงวงจรนี้ทำงานได้ นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนี่ยครับสายสีแดงผมต่อจากตรงกลางมาข้างนี้นะครับสายสีดำผมต่อจากข้างล่างมาขั้วนี้นะครับแดง มาบวก นะครับดำ มาลบวิธีการที่ผมทำก็คือผมเจาะรูตรงนี้เจาะรูตรงนี้นะครับแล้วเอาปืนกาวร้อนเนี่ยติดเข้าไปเลยฮะรางถ่าน1ก้อนเอาสีแดงมาต่อขั้วบวกนะครับเอาสีดำมาต่อขั้วลบนะครับแดงคือตรงกลางลบคือข้างล่างนะครับนี่ วิธีการวัดใช่ไหมครับถ้าเป็นเข็มเราจะวัดกันแบบนี้ใช่ไหมครับนี่อันนี้แตะบวกอันนี้แตะลบนะครับนี่ ค่าถ่านมันก็จะขึ้นเท่าไหร่วะ 1 จุดเท่าไหร่วะทำไมมันไม่นิ่งเลยนะครับนี่เวลาการเราใช้วัดนะฮะมันก็จะ วัดยากลำบากซะหน่อยครับมันต้องแตะอันนี้มันต้องแตะอันนี้บางทีโดนนิ้วเราเนี่ยครับ1.1 จุดเนี่ย 1.1 เดี๋ยวฮะมันไม่นิ่งใช่ไหมครับ นี่คือวิธีการว่าทำไมเราต้อง มาต่อ ไอ้รางนี้นะครับนี่พอเราต่อรางนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับเราถ่านใส่ปุ๊บนี่ฮะ ไม่นิ่งอยู่ดิ <laughs> ทำไมอ่ะเฮ้ยมัน 0.74 เองเหรอใช่เหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันอ่องๆเลย <laughs> นะครับแต่ว่ามันก็สะดวกกว่าเอาไอ้นี่มาแตะใช่ไหมครับเอ๊ะทำไมถ่านมันเหลือน้อยจังวะ ก้อนนี้เหลือ 1.4 นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะแต่ละก้อนก็ เหลือไม่เท่ากันทำไมมันวิ่งขึ้นลงๆอาจจะเป็นเพราะถ่านตัวนี้มันใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เราจะได้รู้ว่าถ่านก้อนนี้เนี่ยมันมีความจุเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับปกติมันจะนิ่งกว่านี้นะตรงนี้อาจจะเป็นเพราะถ่านมันใกล้หมดมันก็เลยนี่อย่างนี้นิ่งอย่างนี้นิ่งครับนี่ 1.39 ถ้าเราบิดมาอีก1ปุ๊บ ตัวค่าทศนิยมมันจะตัดมาอีกหลักหนึ่งนะครับนี่1384นะครับนี่ ประมาณนี้ 1.41 ถ้าเราบิดอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็น 1.4 กว่ามันปัดขึ้นนะครับกลายเป็น 1.5 ถ้าปุ๊บนี่ ครับ 1.4 ปุ๊บ 1,400 ครับยิ่งหมุนมาข้างนี้ยิ่งวัดละเอียดเห็นไหม 1.38 อันนี้มันเกินไปแล้วมันแสดงไม่ มันแสดงไม่ได้นี่ครับนะ1379 1379ถ้าเราปัดทศนิยมมันจะเป็น 1.4 นะ 1.39 เห็นไหมมันจะปัดเศษนะครับมันจะปัดทศนิยมเพราะฉะนั้นนี่มันเป็น 1.5 ไปเลย ถ้ายิ่งอย่างเงี้ยถ้าปรับมาที่ 2,000 นะครับมันจะ แสดง4หลักนะครับเลขมันจะค่อนข้างละเอียด นะครับทีนี้ครับก็บอกวิธีแล้วเนอะก็คือวิธีง่ายๆถอดน็อต2ตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อแผงไฟต่อสายไฟนะครับเอาบัตรกรีครับรูตรงกลาง สีแดงมาข้างบวกนะครับสีดำข้างล่าง มาข้างลบนะครับนี่ลบอยู่นี่ บวกอยู่นี่แล้วก็รางถ่านมาติดกาวแค่นี้เสร็จแล้วครับ ง่ายไหม ง่ายมากครับง่ายมาก เดี๋ยวมันมีขั้น advance อีกระดับหนึ่งขึ้นไปอาจารย์ไปบอกว่าเครื่องวัดถ่านที่เขาแปลงให้ drop ได้เป็นสิ่งจำเป็นนี่ครับนี่ตัวนี้ drop ได้เดี๋ยวเราว่ากันว่าคืออะไรนะครับตัววัดถ่านที่แปลงให้ drop ได้เป็นสิ่งจำเป็นยิ่งงานทามิยะที่ใช้ถ่าน alkaline ฟูจิสึยิ่งจำเป็นต้องใช้มากๆนะครับอาจารย์เป้แนะนำบอกว่าให้หมุนไปเลข20นะครับนี่หมุนไปเลข20 นี่คือ 1.39 นะครับนี่คือ 1.39 โวลต์ ถ้าหมุนไปเลข 20 เนี่ยคือ โชว์ทศนิยม 2 หลักครับผมก็เป็น 1.39 โวลต์นี่คือเลขที่เราจะได้ นะครับเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราได้ค่านี้ปุ๊บมันมีตัวที่ advance อย่างนี้ครับถ้าเราซื้อมาแล้วเรามาทำเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือต่อสายแค่นี้จบใช่ไหมครับเอาแดงต่อตรงกลางมาขั้วบวกเอาดำต่อข้างล่างมาขั้วลบถ่านตรงนี้ใช้ไปใช้มามันจะหมดครับต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ครับนี่คือถ้าเราไม่ใช้แล้วก็บิดมา off ครับปิด ข้างอันอื่นมันไว้วัดอย่างอื่นครับช่างมันเราวัดแค่นี้หมุนมา20ก็พอนะครับเราก็ได้เลขไว้วัดถ่าน1ก้อนของทามิย่าแล้วนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ผมจะพูดถึงรางถ่าน ตัววัดถ่านที่ drop ได้ นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นสวิตช์ข้างขวานี่ครับนี่สวิตช์มันจะเป็นตัวเปิดปิดโหมดในการ drop นะครับต้องถามก่อนว่า นะครับ มันทำไม มันต้อง drop ถ้า drop ได้มันจะดีกว่าถามว่า ทำไมครับ อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์เป้นะครับบอกว่าเครื่องวัดถ่านที่เขาแปลงให้ drop ได้เป็นสิ่งจำเป็นยิ่งงานทามิยะที่ใช้ถ่าน alkaline ฟูจิสึยิ่งจำเป็นต้องใช้มากๆทำไมครับเพราะว่าถ่านเนี่ยมันค่อนข้างแรงใช่ไหมครับสมมุติว่าเราเซ็ตรถเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันยังหลุดรางอยู่เราไม่มีวิธีอื่นละทำได้อย่างเดียวก็คือ อยากให้ถ่านมันเบาลงใช่ไหมครับเพราะว่า 1.5 โวลต์เวลา alkaline เนี่ยถ้าเปิดใหม่ๆนะแกะใหม่ๆมันขึ้นไปถึง 1.63 นะครับนี่คือแรงมากนะครับใส่2ก้อนเนี่ยเท่าไหร่ครับ3 จุดกว่าใช่ไหมครับ 3.3 นี้โอ้โหโคตรแรงนะครับรถมันก็หลุดรางไงเพราะฉะนั้นเรามีวิธีทำไงไหมให้ถ่านมันเบาๆลงหน่อยแบบเหลือ 1.5 เหลือ 1.49 สมัยก่อนเนี่ยถ้ารางวิ่งยากมากๆนะผมเคย drop ไปถึง 1.43 ด้วยครับ 1.43 เลยทีเดียวครับคือหมายความว่าแบบ ปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้วนะครับถ่านมันแรงมันทำให้รถหลุดรางนะครับก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าการทำรถทามิยะเนี่ยปัจจัยมันเยอะมากนะครับมอเตอร์ใช่ไหมล้อเบรก ยางถ่านนะครับเราไม่รู้จะปรับยังไงละไม่มีวิธีปรับละเรามาปรับที่ถ่านนะครับนี่คือวิธีการสุดท้ายที่ จะแนะนำก็คือ เป็นขั้นสุดท้ายครับอยากให้ไปลดอย่างอื่นก่อนเช่นเพิ่มเบรกปรับเบรก ปรับมอเตอร์จนไม่มีอะไรจะปรับก่อนแล้วครับถ่านเนี่ยอยากให้เป็นวิธีสุดท้ายนะครับตามความเห็นผมนะหรือใครอยากจะปรับอันแรกแล้วแต่นะครับแต่ผมตามความเห็นผมคือถ่าน drop เป็นวิธีสุดท้ายที่แบบว่าเหมือนแบบ ซกหน้างานนะครับไม่รู้จะปรับอะไรละปรับถ่านนะครับเป็นวิธีสุดท้ายนี่คือตัวที่เขาขายกันนะครับตัวนี้เนี่ยผมได้รับมาจาก เนี่ยครับ อันนี้เพจรวมเครื่องมือ Mini 4 Wheel นะครับนี่ฮะ Mr. Mini 4 Wheel Drive นะครับนี่ facebook.com/mr.mini4wheeldrive อันนี้ผมไม่แน่ใจเว็บยังอยู่หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนี่เขามีคู่มือการใช้ด้วยนะครับดีมากๆนะฮะคู่มือการใช้งานโวลต์มิเตอร์บวก discharger นะครับข้อสังเกตก็คือมันมีไอ้นี่งอกขึ้นมาครับเนี่ย เห็นไหมครับตัวข้างซ้ายเนี่ยคือตัวที่ผมทำเองผมซื้อมาทำเองตัวนี้คือได้จากสปอนเซอร์มาครับตัวนี้ได้จากสปอนเซอร์มาเขาจะข้อแตกต่างก็คือเขาไม่ได้ยิงกาวเยอะแบบผมนะครับเขายิงกาวน้อยๆสวยงามนะครับสายไฟเจาะสวยงามนะครับแล้วก็มีตัวนี้เนี่ยมีตัวดีดเนี่ยครับนี่ มีตัวดีดขึ้นดีดลงได้นี่คือข้อแตกต่าง นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในด้วยนะครับ อาจารย์เป้บอกว่าบางสนามผมวิ่ง 1.32 ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ขนาดนั้นเลยครับมันไม่ต่ำไปเหรอครับ 1.32 นี่โคตรต่ำเลยนะครับ อ่ะวิธีการใช้งานใช่ไหมครับนี่ ข้อ1ครับวิดหมุนสวิตช์มาตำแหน่ง DCV 20 นะครับเหมือนที่อาจารย์เป้บอกนี่หมุนมา20นะครับนี่อันนี้โลโก้นี้ขึ้นก็คือถ่านข้างในก็ใกล้หมดเหมือนกันนะครับนี่ยี่ห้อเดียวกันนะครับนี่ถ่านรุ่นเดียวกันเลยนะครับเหมือนกันเปียบ นะครับนี่ผมแกะฝาหลังออกไปเลยแล้วกันนะ นี่ครับนี่ก็ต่อเหมือนต่อเหมือนผมและแดงเห็นไหมครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปขั้วบวกนะเขามีรัด เขามีแปะตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับเขามีแปะตรงนี้ก่อนดำนะครับก่อนจะไปขั้วลบนะเขามาเข้าสวิตช์ก่อน มาเข้าสวิตช์ปอแปะก่อนนะครับนี่สวิตช์ปอแปะแล้วไอ้ขาวๆนี่คืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังไอ้ขาวๆนี่คืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผม นะครับข้อ2นำถ่าน AA ลงรางถ่านนะครับนี่ เอาถ่านมาใส่ในราง ฟ้าบ น้ำก้อนนี้มันน้อยไม่เอา เฮ้ยทำไมก้อนนี้มันน้อยวะ โคตรน้อยเลย เอ้ย อ๋อโอเคมันเปิดฟังก์ชันนี้อยู่ มันเปิดฟังก์ชัน discharge อยู่ อุ้ยมันถ่านก้อนนี้มันแรงวะ 1.8 มีเหรอเฮ้ยใช่เหรอวะ ถ่านมันแรงโคตรนะครับ อ่ะเอาก้อนนี้แล้วกันครับก้อนนี้วัดได้ 1.71 โวลต์นะครับ 1.71 โวลต์เนี่ยครับนี่ และข้อ3เครื่องจะแสดงแรงดันถ่านของท่านนะครับอ่ะ 1.71 โวลต์นะครับดันสวิตช์ตัวเครื่องด้านละด้านข้างลงนะครับนี่ตัวนี้เอาไว้ discharge ถ้าเรากดลงครับ เนี่ยครับเลขมันจะลดลงเรื่อยๆเห็นไหมครับ 1.71 สักพักมันจะลงครับ ผมตั้งไว้นี่กัน นะครับ เดี๋ยวถ่านมันจะลง พอแล้วปุ๊บ ไม่ลงเว้ย <laughs> ไม่ลง นะครับนี่ คือเราเปิดไว้ข้างล่างเนี่ยคือเปิดโหมดให้ ถ่านก้อนนี้ครับกระแสผ่านไอ้สีขาวตัวนี้ไอ้สีขาวตัวนี้เขาเรียกว่ากระเบื้องลดแรงดันถ่านครับตัวต้านทานชนิดหนึ่งนะครับเป็นกระเบื้องลดแรงดันถ่านถามว่าไอ้กระเบื้องตัวเนี้ย เราจะหาซื้อได้จากไหนผมไม่รู้เหมือนกันผมบอกตามตรงว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้กระเบื้องตัวเนี้ยผมจะหาซื้อได้จากไหนนะครับแต่ว่า ผมเคยเห็นมัน ในนี้ครับ นี่คือ Zero Volt ครับยี่ห้อ Muchmore เอาไว้สำหรับใช้ของตัวรถบังคับ RC นะครับนี่รถบังคับ RC ครับนี่เปิดมามันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ของมันจะมีแค่นี้ นะครับตัวนี้เนี่ยไว้ลดแรงดันถ่านของ 1 2 3 4 5 6 6 เซลล์ครับเวลาลดแรงดันถ่านใช่ไหมครับเราก็อันไหนบวกลบไว้นะครับนี่เราจะแตะนี้ นะครับนี่เราต้องขันมันออกมานะครับแล้วก็นี่เอาให้มันแตะขั้วครับนี่ จะให้ดูว่ามันใช้งานลำบากครับ ใช้งาน ค่อนข้างลำบากอย่าใช้คำว่าค่อนข้างโคตรลำบากนะครับเนี่ย โคตรลำบากโคตรลำบากครับผมนี่ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะไฟไม่ติดเดี๋ยวพังหรือเปล่า หรือติดผิดขั้วอะไรไม่รู้ นะครับ Zero Volt เนี่ยเป็นตัวลดแรงดันถ่านครับจริงๆเขาดีไซน์ไว้ใช้สำหรับ พวกนิกเกิลแคดเมียมนะครับ ไม่ได้ใช้กับพวกนิกเกิล metal hydride เท่าไหร่ไฟไม่ติดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับคือตัวนี้เนี่ยมันจะลดแรงดันถ่านได้ถึง0โวลต์เลยนะครับ0โวลต์คือแบบลดโหดมากนะครับนี่มันจะเป็นกระเบื้องแบบนี้นะครับแล้วก็เขียนยี่ห้อด้วยครับนี่คือยี่ห้อ Muchmore ใช่ไหมครับนี่ ผมเคยเห็นแต่กระเบื้องแบบนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าไปซื้อที่ไหน นะครับ เขาก็เอามาต่อในตัวนี้ครับนี่ เห็นไหมครับแล้วก็ต่อสวิตช์ว่าให้มัน drop ถ่านนะครับนี่ discharge นะครับภาษาอังกฤษก็คือ discharge นะครับหรือถ้าเราไม่มีตัวนี้ใช่ไหมเราใช้เครื่องชาร์จถ่านในการเปิดโหมด discharge ก็ได้แต่มันลำบากใช่ไหมครับต้องมานั่งกดถ้าเราเอาไอ้ตัวนี้ไว้ชาร์จดีกว่าถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยไว้ discharge ด้วยก็จะสะดวกกว่า ใช่ไหมครับก็จะสะดวกกว่านี่น่าจะลดลงแล้วนี่ 1.69 แล้วครับปึ๊บ เนี่ยครับนี่ไงนี่เอาออกก่อนปอก ปึ๊บใส่เข้าใหม่ๆเนี่ยครับเหลือ 1.70 แล้ว ใช่ไหมครับเมื่อกี้อ้าวนี่เห็นไหมขึ้นขึ้นลงลงแปลว่าน่าจะ นี่1697 1698ประมาณนี้ครับไม่ใช่ 1.7 แล้ว ใช่ไหมครับถ่านมาโดน drop ลงมา 1.9 1699ก็เป็นว่ามันโดน drop ถ่านลงมาแล้วกันนะครับประมาณนี้ นะครับถามว่า drop ไปเพื่ออะไรเพื่อนั่นแหละอย่างที่ผมบอกตะกี้ก็คือเพื่อให้มัน แรงดันถ่านลดลงเพื่อรถมันจะได้วิ่งช้าลงใช่ไหมครับก็หลายคนที่มือใหม่นะครับก็จะสงสัยว่าแล้วทำไมอยากให้รถวิ่งช้าลงใช่ไหมครับเพราะว่า สมัยนี้มันมีการกระโดดใช่ไหมของรถทามิย่าเนี่ยเป็นประเด็นเลยฮะเป็นประเด็นสำคัญทำให้รถมันหลุดรางไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปรับหลายอย่างแล้วยังปรับไม่ได้สักทีนะครับวิธีการสุดท้ายสำหรับผมนะก็คือ drop ถ่านนะครับนี่คือตัว drop ถ่านนั่นเองนะครับง่ายไหม คุณปอนสวัสดียินดีต้อนรับครับคุณกรีน420บอกว่า กระเบื้องตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปขอบคุณมากครับขอบคุณมากแปลว่าตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปมีขายนะครับไอตัว กระเบื้องเนี้ยนะครับ R ก็มาจากอะไรนะ resistance ใช่ไหมครับ resistor อะไรประมาณใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจเรื่องไฟฟ้านะผมก็ไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าสักเท่าไหร่เอาเป็นว่ามันเป็นกระเบื้อง drop ถ่านครับผม R กระเบื้องนะครับขอบคุณคุณกรีนอีกครั้งเรียกว่า R กระเบื้องแล้วกันนะครับนี่ ต่อคล่อมแล้วมันจะ drop ถ่านนะครับถ้าใครต่อไม่เป็นซื้อเอาก็ได้ครับซื้อเอาก็ได้แต่ถ้าไม่ได้ต้องการฟังก์ชัน drop ถ่านก็ใช้แบบนี้ก็ง่ายดีวัดอย่างเดียวไอ้นั้นวัดแล้ว drop ด้วยนะครับหรือเราจะมี2ตัวเลยก็ได้ตัวหนึ่งวัดอย่างเดียวตัวหนึ่ง drop ด้วยหรือจะ drop ได้2อันก็ไม่มีใครว่านะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้ได้จากสปอนเซอร์มานะครับของ facebook.com/mr.mini4wd นะครับก็ลองดูแล้วกันว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับรู้สึกว่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วมั้งผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมตอบคำถามแล้วนะครับผมตอบคำถามคุณลักษณ์นะครับนี่ฮะนี่ ใช่ไหมครับคุณลักษณ์ถามว่า มันจะมีตัววัดถ่านอยู่จะไปซื้อมาแต่ปลายหัวแหลมแหลมไม่ทราบว่าคนกุยแปลงกับรางถ่านยังไง กลัวติดสายไฟของมันกลัวตัดสายไฟของมันแล้วจะพัง นี่คือผมตอบคำถามแล้วเรียบร้อยนะครับว่าถ้าเอาแบบธรรมดา นะครับต่อรางถ่านก็คือ แดงอยู่กลางครับนี่ แดงรูกลางดำรูล่างนะครับแดงมาบวก ดำมาลบนะครับแล้วแต่ว่าอยากจะหันข้างไหนนะครับแต่ว่าผมหันลบมาข้างนี้หันบวกมาข้างนี้แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานี่บวกนี่ลบนะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับส่วนอันนี้เป็นฟังก์ชันเป็นเวอร์ชั่นที่เขามีความสามารถเพิ่มขึ้นก็คือติดไอตัว กระเบื้องลดแรงดันถ่านมาเปิดสวิตช์ได้นะครับอันนี้คือปิด อันนี้คือเปิดฟังก์ชัน ลด แรงดันถ่าน นะครับบางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีเปิดถ่านกับมอเตอร์เพื่อให้รถมันวิ่งแล้วก็แรงดันมันลดลงใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าพวกเฟืองมันสึกหรอไงเราใช้ตัวนี้เนี่ยเปิดเพื่อลดแรงดันถ่านได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในการเฟืองแตกหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับน่าจะดีกว่าแล้วก็ลดแรงดันถ่านได้ด้วย นะครับแค่นี้เลยครับจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เคยทำแล้วนะครับแต่พอดีว่าวันนี้วันศุกร์แล้วก็คุณลักถามมาพอดีผมไม่มีหัวข้ออะไรมาทำนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถ request ตอนใหม่ได้นะครับอยากรู้อะไรแจ้งได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมโอเคฮะใครมีคำถามเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับแล้วก็ฝากงานแข่งนะครับของคุณของ เมื่อกี้คุณชัยเจริญนะครับบอกว่าวันอาทิตย์ที่21นี้ก็คือมะรืนนี้นะครับวันนี้เนี่ยวันที่19พฤษภานะครับคุณชัยเจริญบอกว่าวันอาทิตย์ที่21นี้แข่งแฟชั่นชั้น2นะครับฝากด้วยนะครับใครสนใจก็ไปรวมกันได้นะครับในงานก็จะมีแบบขายของทามิย่าลดราคาด้วยครับเนี่ยฮะ มีรุ่น B-Max J ครับมีโควต้าด้วยลองไปดูได้นะครับไม่แข่งก็ลองไปซื้อของลดราคาก็ได้นะครับส่วนงานของคุณเชนนะฮะคุณเชนบอกว่ามีจัดที่ ทามิย่าพรีเมียมคลับนะครับที่อโศกนะครับตึกอะไรนะอโศกมิตรทาวน์นะครับนี่แข่งวันเสาร์นะครับที่27นะครับสัปดาห์หน้าวันเสาร์ที่27นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับขอบคุณคุณกรีน420อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณคุณปอนขอบคุณอาจารย์เป้ครับผมที่แวะมานะครับ ขอบคุณคุณ NT ด้วยนะครับที่ทักทายโอเคนะครับสำหรับวันนี้เรียบร้อยไปแบบสั้นๆนะครับยังไงใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับง่ายเนอะวันนี้ <laughs> bye bye ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ